สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวหน้าจร๊ยเจ้ผึ้งCATซิ่งค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตามในหลายๆช่องทางของหัวหน้าจร๊ยนะคะ ขอบคุณมาก วันนี้เป็นเช้าที่สดใสพอสมควรค่ะทุกคนคะเรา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 มาวิ่งดินเพื่อที่จะเก็บงานสระนี้ค่ะ เพราะว่า เมื่อคืนวานค่ะฝนตกแรงมาก เราก็กลัวว่าเราจะเก็บงานสระตรงนี้ให้เขาไม่เสร็จเนาะมันก็ไม่ได้เหลือเยอะ เหลือก็ประมาณช่วงแท็กหนึ่งนั่นแหละค่ะ ทุกคนค่ะที่จะต้องขุดออกให้เขาเนาะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องรีบมาขุดออกกลัวฝนใหญ่มาอีกค่ะ ทุกคนคะ อ่าวันนี้เล่นดินสวยๆไปอยู่เด้อนี่ โอ้วันนี้จะเอาดินเข้าคานให้เขาก่อนค่ะ พอดี เขาสั่งมาประมาณ สิบยี่สิบ เที่ยว แล้วที่เหลือเอาไปเทให้พี่ช่างแจ็คนะคะ ทุกคนคะพี่ช่างแจ็คก็ยังไม่เต็มค่ะ ที่เราเอาลูกล้อเอาเอาลูกรังลูกรัง <laughs> ลิ้นรัวแล้วจ้ะเอาลูกรัง ออกลูกรังเม็ดสวยๆนะคะ ทุกคนคะเออเราก็จะต้องเอาไปถมให้พี่ช่างแจ็คคืน ป่าเย้ยก็ อยู่กับเจ้าคุณปู่นู่นแหละค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยวเอาพึ่งไปเอาดินขึ้นคานให้เขาเสร็จก่อนเดี๋ยว จะมาถ่ายป่าเย้ยให้ทุกคนได้ชม คิดถึงคุณปู่ไหมคะ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ถามหาคุณปู่ยังไงก็เข้าไปชแวบทักทายคุณปู่หน่อยนะคะ เออเพราะว่าเจ๊พึ่งก็ได้ลงคลิปไว้ให้ทุกคนได้ชมอยู่อืมตอนนี้ก็ จะต้องรีบบุกงานลุยงาน เพราะว่า เข้าสู่หน้าฝนอย่างเต็มตัวแล้วค่ะ ดูไปแล้วคิดว่าเข้าสู่หน้าฝนอย่างเต็มตัวแล้ว เอออะ หัวหน้าจรอยก็จวดจาดประหลัดบอกไปเลย โอ้ย เดี๋ยวเอาเพิ่งจะไปถ่ายที่หน้างานให้ทุกคนได้ชมด้วยเนาะ นี่อ่ะวันนี้เราก็มาดูบ่อ บ่อเขาก็น้ำขึ้นมาอีกเยอะพอสมควรนะทุกคนค่ะ เราก็ต้องรีบเร่ง เร่งยังไงให้ไว เพื่อที่จะได้เสร็จสระให้เขา กลัวค่ะ กลัวที่จะไม่เสร็จสระแล้วถ้าเกิด ถ้าเราทำเสร็จเนาะเขาก็จะได้เก็บน้ำได้อย่าง อ่าสบายใจ สระก็จะได้กว้างขึ้น เออ อ่ะ คันนี้เป็น อ่า ใบเตย <laughs> ตอนที่ให้ชื่อว่าใบเตยอ่ะเพิ่งคิดเห็น คิดเห็นขนมใบเตยอ่ะ แล้วสีมันจะประมาณนี้นะคะ ก็เลย ให้ชื่อว่าใบเตย <laughs> พี่วินเป็นคนขับเคลื่อนค่ะคันนี้ ทีมงานเราช่วงหน้าฝนก็จะต้องทำใจนิดนึงเนาะ เมื่อวานนี้หยุดพากันหยุดค่ะ หัวหน้าก็ พักผ่อนตามอัธยาศัยพร้อมๆกับทีมงานค่ะ ก็มีวัน ได้พักเพราะว่าฝนฝนทำให้พักเนาะฝนใหญ่ค่ะ ฝนวันนั้นหนักมากเลย มีหลายๆคนได้โพสต์ขายกบขายอึ่งอยู่ด้วยขายปลาอย่างนี้นะทุกคนค่ะ เออ ก็ก็โอเคอ่ะสำหรับอึ่งอ่างใครที่ชอบนะทุกคนค่ะเออย่างเกรียมๆเนาะหอมๆมีไข่เป้งๆเต็มท้องเงี้ยโอ้ยเบาแล้วน้ำลายไหล โอ้อะวันนี้ขออนุญาตทักทายทีมงานอีสานใต้ทุกคนทุกท่านนะคะ จุงกะไม่เอาบางปอนกรุบกรุบเนี่ยเด้อจ้าเด้ออากุนแดดโจรโมมือกระนองชองทีมงานของเจ๊พึ่งเนาะ แล้วก็ออยนูสนอสนอสนอสสบายเนอะเมียนโอยก็ทักทายโมบานเนอะจ้าทักทายมาเออคือดาว เอฟ ซี กรุ๊ปเนียเป็นโฮงกรุ๊ปเนียจ้ะมันทาบารถโอยก็ออยระมัดระวังเด้อจ้าเด้อ นี่อย่างทีมงานกองมีเนียงก็บารถหกล้อเจ๊กองมีเนียงก็ต้องออยกีระมัดระวังนะเพราะว่าอุบัติเหตุเนาะวิอันตรายเมนอันนี้เองก็ มันจ้างออยวิเกอร์แต่เองก็ต้องพยายามเนาะทุกคนค่ะเป็นห่วงเป็นใย เอฟ ซี ค่ะอาทักทายตามภาษาอีสานใต้ของเจ๊พึ่งแล้วเนาะก็ เป็นห่วงเป็นใยค่ะไม่มีอะไรหรอกเราในงานทีมงานสายแบก ไม่ว่าจะเป็นรถดินไม่ว่าจะเป็นรถ เครื่องจักรกลหนักทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วน ไม่มีใครอยากให้เป็นหรอกอุบัติเหตุนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อ เมื่อวันก่อนเนาะที่ว่ามีรถพ่วง รถพ่วง เอ่อ ตรงโค้งหนองไม่งามอ่ะทุกคนได้เห็นไหมได้เห็นตามเพจที่เขาลงไหมพี่มิมเออพี่มิมลงอยู่นะทุกคนนั่นแหละเลยมีความรู้สึกว่า เราอะหดหูใจเพราะเราก็อยู่ใน กลุ่มเดียวของเครื่องจักรกลหนักเนาะไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกสายแบกสายขนสายแบบไหน เราเป็นห่วงเป็นใยคิดว่าเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องของเราเออเราได้รู้จักกัน ได้เห็นหน้ากัน ผ่านทาง เพจ ผ่านทางโทรศัพท์เราก็นับว่าเป็นพี่เป็นน้องของเราก็เป็นห่วงเป็นใยนะคะขอให้ทีมงานเครื่องจักรกลหนักทุกชนิดทุกประเภท ดูแลสุขภาพดูแล ร่างกายเพราะเราจะเป็น บางคนเป็นเสาหลัก เอ่อบางคนเป็นเสาหลักไม่ว่าเสาหลักเสารองมีความสำคัญทั้งหมดค่ะ ถ้าเสารองล้มอ่าเสาหลักก็ต้องเพถ้าเสาหลักล้มเสารองก็เพไปหมดเลยก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจเนาะแล้วก็เหนื่อยก็พักนะคะพักผ่อน อย่าฝืน นะคะเข้าใจค่ะว่าช่วงเนี้ย มันเป็น ฤดูฝนตกเราต้อง บางวันก็ได้ทำบางวันก็ไม่ได้ทำเนาะดังนั้นเราเราเราต้อง เอ่อ พยายามให้ให้ให้ตัวเองปลอดภัยไว้ก่อนเออใช้คำนี้แล้วกันเนาะพึ่งอะรู้สึกว่าพึ่งหดหูใจจริงๆนะไม่ เขาไม่ได้เป็นญาติพึ่งหรอกแต่พึ่งอะมีความรู้สึกมันมันรู้สึกว่าวิววิวในใจอะค่ะทุกคนคะเออก็เลย อยากให้ทุกคน แคล้วคลาดปลอดภัยเออ พึ่งน่ะรักและเป็นห่วงทุกคนค่ะเห็นเขาเป็นพี่เป็นน้องของเราเป็นลุงป้าน้าอาของเราทุกคนมีความสำคัญในหน้าที่ของตัวเอง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเมาส์มอยประมาณนี้ให้ทุกคนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานขอให้ทุกคนพักผ่อนอย่างเพียงพอแล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดในแบบที่ตัวเองทำได้อย่าเกินกำลังตัวเองนะคะส่วนเจ๊พึ่งเดี๋ยวจะไปถ่ายที่หน้างานให้ทุกคนได้ชมอีกครั้งสำหรับคลิปนี้ bye bye ไปพร้อมๆกันกับหัวหน้าจรยและทีมงานเรืองแสงแล้วจะเจอกันที่หน้างานที่เทนะคะ bye bye จ้า มาค่ะถึงที่เทของเราแล้ว โอ้ จวดเป็นผู้ล่ำก่อนเลยค่ะทุกคนค่ะ ออกได้ก็ล่ะ ออกก็ได้ดิ พอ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  ไป อ่ะ เฮ้ยร้อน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 ค่ะทุกคน เราไม่ได้ใช้รถไถของเรานะคะ เพราะว่า คานคานเขาใหม่ด้วยแล้วรถไถเรามันใหญ่ กลัวมันจะไปถูกคานถูกเสาเขาอันตรายดังนั้นเราก็เลยให้เขาหารถไถเองเราก็มีหน้าที่ขนดินมา เทให้เขาเออแล้วก็ให้เขาขนไป หลายช่องเหมือนกันนะคะจะเอาเข้าบ้านหลังนี้ ประมาณโอ้ยี่สิบจะอยู่ไหมเนาะน่าจะประมาณนั้นแหละอะตีไว้ที่คร่าวๆประมาณยี่สิบนะคะ หรืออาจจะเกินไม่แน่ใจ ก็ เป็นงานที่เถ้าแก่หาให้ <laughs> ขอบคุณที่เถ้าแก่หางานให้เราได้ทำนะคะ <laughs> อ่า เอ๊ เดี๋ยวทะเลซ่าจัดมา อ่า ตรงกลางเลยก็ได้ พอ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 เดี๋ยวให้เขาเกรดดีๆก่อนอ่ะยกเลย ไป อ่า นี่แหละค่ะทุกคนค่ะหน้างานของเราเนาะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ทุกคนค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะแล้วจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye รักและคิดถึง เอฟ ซี ของเจ๊ผึ้งทุกคนทุกท่าน ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ โชคดีมีชัย ตลอดปีตลอดไปทุกวันทุกวันสวัสดีค่ะ